สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเราไปจอดตรงไหนหน้าร้าน
<laughs> วันนี้ก็จะไปรำบวงสรวงอะไรนะ100ครบรอบ121 ปี
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานี วันนี้เราตื่นกันแต่ตี 4นะคะ อีบีตื่นช้าสุดค่ะแต่นายก็ตื่นเสร็จก่อนเพื่อนนะจ๊ะ อลังตอนแรกไม่น่าห่วง ไม่ไหววะ คนเยอะมาก หน้าเหมือนตุ๊กกี้จังเลย ก็ตอนนี้ก็จะถึงที่รำเนาะแต่งหน้าทำผมกันเองเนาะไม่ได้ไปร้าน
ใช่แล้ว ใช่ใช่
เอเวอร์ ตอนนี้ก็มาจอดรถกันอยู่ที่โรงแรมเจริญโฮเทลนะคะ
อย่าบอกผมอัดตลอดอ่ะ
เอาอยู่
เมื่อกี้มึงจะเอาอะไรอยู่รถอ่ะ
แล้ว
เอายัง
ยัง
ไม่เอา ไม่เอาทำไมไม่เอา
ไม่ได้ไปอ่ะแต่เองแต่ทรงผมแม่งไม่ได้ใจเลย จอดเจริญโฮเทลแล้วมึงต้องเดินไปกรมหลวงอ่ะเขาว่าไปรำที่นี่ ซีบีคนเยอะมากอ่ะใส่ชุดสีส้มๆเต็มเลยรถทัวร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกัน แดดออกแล้ว
เอา
นะครับในการที่จะ
นี่ก็มาถึงแถวกรมหลวงแล้วนะคะ
พยายาม ให้เราได้เป็นหนึ่งในสถิติโลกครับในการที่จะ
คนเยอะมาก ใส่ชุดสีส้มๆเต็มเลย
ร่วมรำบวงสรวงนะครับ ในขณะนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเป็นส่วนสำคัญในการเป็นองค์ประกอบของการบันทึกสถิติโลกนั้นขอความกรุณาท่านได้อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์กติกาต่างๆของคำแนะนำของการ ชี้แนะในการที่จะบันทึกสถิติโลกครับ
ตั้งแถวแล้วคนเยอะมาก
อะไรอัดตลอด อัดตลอด เอาใหม่เอาใหม่ดู
คนเยอะเวอร์คนเยอะปะมีที่ยืนไหม
ไม่มีที่ยืนคนเยอะมาก
เยอะมาก ว่าไม่ได้เราไปเกือบ4 โมงเช้าหรือไงวะ กรมหลวงอยู่ตรงนู้นมาป้ายบังอยู่มองไม่เห็น อยู่ทั้ง5 แยกเลยคนแบบเต็มสายถนนน่ะยาวมาก
ซ้ายขยับ
รำเสร็จแล้วต่อไปก็เอาพวงมาลัยนะคะ ไปถวายข้างบน แต่ร้อนมากรำแล้วก็ไม่รู้ นิ้วจะทิ่มตากันอยู่แล้วแถวไม่เป็นแถวเลย
มัวมากมัวมาก
รำตอนแรก วัววัววัว รำแบบมุยแบบกลางแขนก็ไม่ได้
อ่ะถ่ายรูป
ตอนแรกอยู่ข้างหน้าเราก็ไหลมาเรื่อยๆเดี๋ยวถ่ายรูป
ย้าย หน้าเลยใช่ไหมเออมึงเหลือจัดฟันอย่างเดียวออยมึงแท็กอะไรหากูนี่อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม
รำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านไปกินข้าวกัน นานลงแต่เมื่อเช้าได้ดอกไม้มาด้วย แต่กล้วย แต่กลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันปีหน้า เจอไหมปีหน้า
เจอ
เจอเนาะ ถ้าลำจะเป๊ะขึ้นไหมปีหน้า
เป๊ะ
<laughs>
ผมด้วยเดี๋ยวจะเอาใครวะ เจ๊บอยเออ
เจบอยเจบอยเลยอะจองตัว จองคิวข้ามปี จองตั้งแต่วันนี้เลย ปีหน้าเจอกัน บ๊ายบาย
ทำไม
ไม่ได้เมื่อวานแท็กไปไปเที่ยวตอนแดงกูมาลำกัน ไปแล้ว
มองหลัง